โอ้ย ฉันว่าฉันเริ่มหิวแล้วเนี่ย
อ้าวเหรอคะบอส
ฉันให้เธอไปสั่งอาหารตั้งนานน่ะได้ยัง
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้หนูสั่งแล้วแล้วหนูสั่ง
โอ้ ไส้กิ่วหมดแล้ว
ปลาหม้อไฟเอาไว้ค่ะ
ฮะ
เลิศไหมล่ะ
ปลาหม้อไฟ
เดี๋ยวพนักงานคงมาเสิร์ฟ
ปลาหม้อไฟ
มาพอดีเลยน้องมานี่เลยจ้า
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วคร
มานี่เลยจ้ะน้อง ได้หรือัยังจ้ะปลาหม้อไฟที่พี่สั่งไว้ค่ะ
บสวัสดีครับได้แล้วครับนี่นี่เตรียมมาแล้วครับอ่ะนี่ครับ
จัดเลยนะจ๊ะ
อะไรอ่ะ สั่งอะไร
นี่ปลา
ปลาหม้อไฟค่ะอ๋อนี่ปลาเหรอจ๊ะ
ปลาหม้อไฟ
ปล
ปลา
โอ้ตัวใหญ่น่า
า
อ่าครับ
กินนะคะมอส
อ๋อยังยังไม่หมดนะครับมีหม้อด้วยครับ
แล้ว หม้อกับปลาเข้ากันไม่ได้หรอก
แล้วก็ไฟครับ
ไฟด้วย
จะให้จุดตรงไหนครับเนี่ย
โห ย
และทำทำกินตรงนี้เลยเหรอ
อ่าจุดตรงนี้ได้เลยครับ
โอ้ย
ไอ้นี่อะไรเนี่ย
ปลาหม้อไฟ
ปลาหม้อไฟ ร้อนๆเลยครับเนี่ยร้อนๆเลยครับ
หื
ให้ไปสั่งทีไรเละทุกที
ม